สบายดีทุกคน ทักทายสบายดียามแลงๆนะพี่น้อง มื้อนี้หากลับมาแต่เฮือนเนาะทุกคน
สบายดี
มาแต่เฮือน แล้วก็มานั่งเล่น อยู่หอพักเนาะ
เนี่ยพวกส่งผมเท่เหรอ
ซื้อขนมมากิน <laughs> ซื้อขนมมากินจักขนมหยังพี่น้องบ่ฮู้เนาะ ก็เป็นขนมแบบนี้สไตล์นี้ทุกคน บ่จิตก็บ่ฮู้ชื่อมันดอกพี่น้องเห็นเขาขายแล้วก็แวะซื้อมากิน คืออยากเนาะทุกคน <laughs> ยามแลงคือเก่า อยู่ที่หอพักทุกคน ซื้อขนมมันมากินนะพี่น้อง อื้อหือ แซ่บมากทุกคน โอ้นัวเลย อื้อหือ อื้อหือ แซ่บพี่น้องเอ้ย อื้อหือ อื้อหือ นัวเว้ยพี่น้อง เดี๋ยวบ่ฮู้ขนมหยังอ่ะ แต่นัวนัว อื้อหือ อืม มีไส้มันพร้อมไส้ก็มีเด้อพี่น้อง ข้าวจี่ทอดบ่หยังวะ ทุกคน อืม ทุกคน นั่งกินขนม <laughs> แซ่บนัวไม่กลัวใคร วันนี้ น่าจะเป็นขนมปังทอดทุกคน มันจิตสังเกต อืมอืม มาทุกคนมา งดเลยทุกคนเอิ้น เอิ้นเป็นเพิ่นเอิ้นผิดเนาะ งดบ่แห้งเนาะ